เรื่องรักๆของคุณแพร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดนิยายในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พบกับนิยายสั้นจบในตอน ดนุดาเจอรัก ฉบับเรื่องสั้น ท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้าของวันอันแสนวุ่นวาย สองเท้าเล็กก้าวเดินไปตามทางเดินบนถนนด้วยอาการเหนื่อยล้า ใบหน้าเรียวเล็ก แงนมองขึ้นฟ้าเป็นระยะ พร้อมกับนึกภาวนาในใจไปด้วย วันนี้ท้องฟ้าสดใส ดนุดาหวังลึกๆ ด้วยหัวใจอันหม่นหมอง ว่าสิ่งที่หวังคงสดใส ไม่ต่างจากสีฟ้าที่สวยงามนี้ ดนุดาเรืองวัยวุฒิเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เมื่อมองไปตามทาง แล้วยังไม่เห็นเป้าหมายที่เธอกำลังมองหา กระดาษแผ่นเล็กในมือ ถูกยกขึ้นพิจารณาอีกครั้ง แสงแดดเจิดจ้า ทำให้ดวงตาของเธอเริ่มพร่าเลือน ขณะจ้องมองตัวอักษรขนาดเล็กที่เห็นตรงหน้า ป้ายบอกชื่อหน้าซอยเล็กๆที่เห็นอยู่ไม่ไกล กับชื่อที่เห็นอยู่บนกระดาษ ทำให้สาวน้อยเบิกตากว้างด้วยความดีใจ ดนุดาก้าวเร็วๆตรงไปยังซอยเล็กๆที่เห็นอยู่ มือหนึ่งยกขึ้นขยับกระเป๋าเป้ใบเล็ก เมื่อมันเริ่มจะหลุดออกจากไหล่ของเธอ รองเท้าผ้าใบสีฟ้าซีด นำพาร่างบอบบางในกางเกงยีนกับเสื้อเชิ้ตตัวหลวม มาหยุดอยู่หน้าป้ายชื่อที่เธอกำลังมองหา ใช่แน่ๆ ถึงสักที น้ำเสียงโล่งใจกับสีหน้าระบายยิ้ม พร้อมกับหันมองซ้ายขวา เมื่อแน่ใจแล้วว่า ซอยนี้ตรงอยู่กับที่อยู่บนกระดาษในมือ ดนุดาก้าวเท้าเดินเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆ ผ่านบ้านเรือนที่ปลูกติดๆกันเข้าไปเรื่อยๆ กำแพงสูงตระหง่านกับความใหญ่โตกับประตูบ้านแต่ละหลังที่เดินผ่าน ทำเอาสาวน้อยตื่นตะลึงกับความอลังการ ต้นไม้น้อยใหญ่ที่ปลูกประดับไว้ตามริมรั้วของบ้านแต่ละหลัง แสดงให้เห็นว่าผู้เป็นเจ้าของบ้านใส่ใจ และลงทุนมากเพียงใดกับความสวยงามที่เรียงรายอยู่ภายนอกรั้ว เพราะนี่คือสิ่งที่บ่งบอกฐานะความเป็นอยู่ ของผู้เป็นเจ้าของบ้านได้อย่างดี โดยไม่ต้องการมีใครมาการันตี หรือแสดงให้เห็นด้วยตัวเลขใดๆ แค่เพียงต้นไม้ที่ถูกตัดแต่งอย่างเป็นระเบียบ หรือไม้ใหญ่รูปทรงเป็นเอกลักษณ์หาดูยาก ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล เพื่อจัดหามาไว้ในครอบครอง ดนุดาเดินมองความอลังการสวยงามของรั้วบ้านแต่ละหลัง พลางนึกในใจว่าบ้านหลังหนึ่งนั้น เธอต้องเดินจนเหนื่อยกว่าจะสุดเขตรั้ว และเธอก็ไม่อาจจะคาดคะเนได้เลยว่า ความยาวของรั้วบ้านในแต่ละหลังนั้น มีมากน้อยเพียงใด ตัวอักษรในกระดาษแผ่นเล็กในมือของเธอ บอกว่าสิ่งที่สังเกตง่าย และสะดุดตาก็คือต้นลีลาวดีสีขาวที่ปลูกเรียงรายอยู่หน้ารั้วบ้าน และสิ่งที่ดนุดามองหาก็ปรากฏต่อสายตา เธอคลี่ยิ้มกว้างก่อนจะวิ่งตรงไปยังบานประตูไม้ที่ถูกปิดสนิท สิ่งที่เห็นนั้นทำให้เธอใจเต้นโครมคราม และเมื่อเข้าไปยืนใกล้ๆ ทำไมเธอรู้สึกตังหงิดตังหงิดอย่างไรบอกไม่ถูก ร่างเล็กยืนแหงนคอ มองบานประตูไม้ตรงหน้าอย่างชั่งใจ เธอมองหาตัวเลขที่จะช่วยยืนยันว่าบ้านหลังนี้ ไม่ผิดแน่แล้ว ดนุดาหันมองหาบ้านเลขที่ ริมฝีปากบางพึมพำเบาๆ ขณะใช้สองตาของเธอเพ่งมอง อยู่ไหนนะ อ๋อ เสียงเล็กอุทานดีใจเมื่อแผ่นไม้ที่อยู่มุมขวาของประตูนั่น มันถูกปิดเอาไว้ด้วยกิ่งลีลาวดี ที่ทอดตัวลงมาปิดไว้ ศีรษะเล็กก้มลงมองลอดกิ่งไม้เข้าไป ก่อนจะร้องเย้ในใจด้วยความลิงโลด ดนุดารีบปลดกระเป๋าเป้ออกจากไหล่เธอวางมันลงไว้ใกล้บานประตู ก่อนจะมองหาคนที่เธอต้องการพบมากที่สุดในเวลานี้ ความว่างเปล่า ความเงียบเชียบ ไม่ใช่สิ่งที่ดนุดาคาดหวัง ว่าจะได้พบเจอเมื่อมาที่บ้านหลังนี้ แต่สิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังย้ำให้เธอต้องทรุดร่างลงนั่งกับพื้นคอนกรีตร้อนๆ อย่างไม่รู้สึกรู้สา ถึงความร้อนใดๆเลยสักนิด สองขาเล็กถูกยกขึ้นตั้งชัน เพื่อช่วยพยุงตัวพร้อมกับเอนหลังพิงกำแพง ที่มีลวดลายสวยงาม ดนุดายกแขนขึ้น เพื่อใช้แขนซับเหงื่อที่กำลังไหลซึมออกมาจากไรผม ก่อนที่มันจะทำให้เธอแสบตา เพราะความเค็มของมัน เปลือกตาบางถูกปิดลงอย่างเหนื่อยล้า ความหวังสุดท้ายของเธอดับวูบลงอย่างโหดร้ายที่สุด เธอปล่อยทุกอย่างรอบตัวให้หยุดนิ่ง สมองกำลังเริ่มทำงานหนักอีกครั้ง เมื่อต้องพยายามหาวิธีแก้ปัญหาเลวร้ายนี่ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวเธอเอง ฉับพลันเสียงรถก็ดังเข้ามาใกล้ ทำให้เธอรีบเด้งตัวลุกนั่ง ในใจคาดว่าคนที่เธอต้องการพบ น่าจะกำลังเดินทางกลับมา แต่เสียงรถ หรือจะเรียกให้ถูก คงต้องบอกว่าขบวนยนตรกรรมล้ำค่า ไม่ต่ำกว่าสามคัน กำลังเคลื่อนตัวผ่านหน้าบ้านเธอไปอย่างช้าๆ พาหนะสุดหรูหราเหล่านั้น มันช่างเปี่ยมไปด้วยพลังและความน่าเกรงขามยิ่งนัก โดยขนาดที่ใหญ่เกือบจะกินพื้นที่ความกว้างของถนน แต่ไม่น่าเชื่อว่า เสียงเครื่องยนต์นั้นเงียบ เงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียง หากมันไม่ได้กำลังเคลื่อนผ่านหน้าเธอไป ดนุดามองตามสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้เป็นพาหนะเหล่านั้นไปด้วยความรู้สึก อิจฉา ใช่ เธออิจฉาพวกเขาเหล่านั้นที่มีโอกาสใช้ชีวิตหรูหรา ราวกับเทวดาเมืองฟ้า ที่ฝ่าเท้าคงไม่เคยได้สัมผัสพื้นดิน และเมื่อยิ่งมองตามไปจนขบวนยนตรกรรมเหล่านั้น หยุดลงตรงหน้ารั้วคฤหาสน์อลังการนั่นแล้ว ยิ่งทำให้ดนุดายิ่งออกอาการอ้าปากค้างยิ่งขึ้นไปอีก โอ้โห อลังการได้อีกพ่อคุณ เด็กสาวอุทานกับตัวเองเสียงเบา เมื่อมองเห็นขนาดรั้วบ้านที่กินพื้นที่เกือบทั้งซอยฝั่งตรงข้ามบ้านที่เธอนั่งแหมะอยู่ที่นี่ คือเรียกให้ถูกอีกครั้งว่า รั้วหลังบ้านนั้น มันกินพื้นที่ตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยจึงจะถูก ต้องร่ำรวยขนาดไหนกันนะ ถึงจะมีบ้านหลังใหญ่มหึมา แถมพื้นที่โดยรอบก็กว้างขวางซะ จนกะขนาดไม่ถูกเลยทีเดียว เมื่อประตูบ้านขนาดใหญ่นั้นถูกปิดลง หลังจากขบวนยนตรกรรมหรูหราขับผ่านเข้าไป ดนุดาก็ทิ้งตัวพิงกำแพงตามเดิม พร้อมกับเสียงถอนหายใจอย่างปลดปลง คนเรานี่ ทำไมคุณภาพชีวิต มันช่างต่างกันราวฟ้ากับก้นเหวแบบนี้นะ คนรวยก็รวยจนล้นฟ้า คนจนก็จนแทบไม่มีอะไรจะประทังชีวิต เด็กสาวร่างบอบบาง เอื้อมหยิบกระเป๋าขึ้นมากอดแนบอก ใช้ร่มไม้ของต้นลีลาวดี กำบังแดดไปก่อน ขณะที่สมองเริ่มครุ่นคิดว่า เธอจะทำอย่างไรต่อไป หากไม่มีใครกลับเข้าบ้านหลังนี้ ความเหนื่อยล้าและความร้อนของแสงแดด กำลังเข้าเล่นงานร่างกายที่อดหลับอดนอนมาเป็นเวลาหลายคืน เปลือกตาบางกำลังหนักอึ้ง ลมหายใจของเธอกำลังทอดยาวสม่ำเสมอ เนื่องจากร่างกายกำลังเข้าสู่การพักผ่อน ความมืดดำกำลังคืบคลานเข้าครอบงำทุกความรู้สึก และฉุดร่างเด็กสาวให้จมดิ่งเข้าสู่ห้วงนิทรา ดวงตาคมดุ จดจ้องอยู่บนร่างเล็กจ้อย ที่มันแทบจะจมหายเข้าไปในโซฟาหนังสีดำตัวใหญ่ อย่างพิจารณา ริมฝีปากอิ่มขยับยุกยิก ราวกับกำลังเจรจาต่อรองกับใครอย่างเคร่งเครียด ด้วยเพราะคิ้วเรียวนั่น มันขมวดมุ่นเป็นจังหวะ แก้มเนียนใสขาวพอง ราวกับมีใครสาดไฟเข้าใส่ ให้มันดูกระจ่างแก่สายตาคนมองได้ตลอดเวลา เนื้อนุ่มๆที่กดทับอยู่กับฝ่ามือนั่น และดูยับยู่น่าสัมผัส จนเขาอยากจะยื่นมือเข้าไปจับดู ว่ามันจะนุ่มสักแค่ไหน ร่างสูงสง่าขยับยื่นลำตัวนั่งตรง อย่างเป็นอัตโนมัติ เมื่อเขาเห็นร่างเล็กนั่นกำลังขยับพลิกตัวนอนหงาย เสียงอืออาหลุดรอดออกมาจากกลีบปากเล็กจิ้มลิ้ม เสียงพ่นลมเบาๆ คล้ายเสียงกรนนั่น ทำเอามุมปากอยากคลี่ยิ้ม ใบหน้าคมดุหันไปตามเสียงหัวเราะของบรรดาบุรุษร่างสูงใหญ่ ที่ยืนรายล้อมอยู่รอบโซฟา โดยท่าทางเตรียมพร้อม ปกป้องเจ้านายเต็มที่ คาสันหนุ่มใหญ่วัยใกล้สี่สิบ ขยับตัวใช้สองมือกระชับชุดสูทเบาๆ เมื่อเจอรังสีกร้าวกระด้างจากดวงตาคม ที่นั่งตัวตรงอยู่บนโซฟา หนุ่มใหญ่กระแอมเสียงดังเป็นเชิงปรามลูกน้อง ทั้งห้าหกคน ที่ยังคงส่งเสียงหัวเราะ กับเสียงกรนเบาๆ จากร่างบอบบางที่ยังคงหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข ไม่อนาทรต่อสิ่งรอบตัวว่าตอนนี้ เธอกำลังถูกรายล้อมไปด้วยชายหนุ่ม และที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้น เธอกำลังนอนอยู่ตรงหน้าบุรุษผู้ดุดัน และน่าเกรงขามที่สุด คาร์ลอส ดาวัตแวนโดรอซี่ ทิ้งแผ่นหลังลงกับพนักโซฟา สองมือของเขาถูกยกขึ้นกอดอกนิ่ง เมื่อสิ้นเสียงหัวเราะชอบใจจากกลุ่มบอดี้การ์ด อืม เสียงเบาดังมาจากคนที่ขยับพลิกนอนตะแคงข้าง สองแขนเล็กที่ใช้หนุนนอน ถูกขยับขึ้นมากอดลำตัว ถ้านอนคุดคู้เป็นก้อนกลมนั่น และเสียงพึมพำจากปากเล็ก คาดว่าเจ้าตัวคงจะรู้สึกหนาว อย่างอดใจไม่ไหวอีกต่อไป กับความเย้ายวนของแก้มเนียนใส คาร์ลอส ขยับตัวลงไปนั่งคุกเข่า ใกล้กับร่างบอบบาง เขายื่นมือเข้าไปหมายจะลองพิสูจน์ความนุ่มนิ่มนั้นด้วยตัวเอง บอกไม่ถูกว่าทำไมเขาถึงรู้สึกคันไม้คันมือยิ่งนัก เมื่อเห็นแก้มป่องๆ ผิวเนียนๆ น่าสัมผัส ขณะที่ปลายนิ้วเกือบจะได้แตะ ลูกแก้วแวววาวที่ถูกเผยออกมาจากเปลือกตาปิดสนิท ทำทุกอากัปกิริยาของคนทั้งห้องโถงกว้าง ชะงักค้าง ราวกับถูกสะกดด้วยเวทมนต์แรงกล้า คาร์ลอสกลั้นลมหายใจ ตัวแข็งค้างอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขณะมองลูกแก้วสีดำสนิทนั่น กลอกกลิ้งไปมาอย่างใช้ความคิดอย่างหนัก ทันใดร่างเหล็กจอยก็เด้งตัวลุกผึง ผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่เป็นทรง เธอไม่สนใจ ใบหน้าเรียวเต็มไปด้วยริ้วรอยยับย่น หันซ้ายหันขวาอย่างตื่นตระหนก ดนุดารู้สึกขนหัวลุกตั้งชัน หัวใจของเธอหล่นวูบไปกองอยู่ปลายเท้า ดวงตางัวเงีย ถูกสองมือขยี้แรงๆ เมื่อพยายามปรับภาพตรงหน้าให้ชัดเจนมากขึ้น เฮ้ย ร่างเล็กกระโดดขึ้นไปกอดเขาตัวเองแน่น ราวกับกำลังปกป้องตัวเองจากสิ่งอันตราย หัวใจของเธอบีบเข้าหากันรุนแรง เมื่อสบตาเข้ากับดวงตาคมดุ กระด้าง ที่ไหนกันวะเนี่ย เธอมาโผล่อยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วนั่น ผีดิบ ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำทะมึน แม้จะผิวไม่ขาวจัดซีดเผือด เหมือนที่เธอเคยอ่านในหนังสือ แต่ดวงตาดุ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวด หรือจะเรียกให้ถูกมันคือเครา และผู้ชายรายล้อมอยู่รอบตัวเธอ คาร์ลอส เมื่อเห็นอาการหวาดผวาสุดขีดของร่างเล็ก เขาค่อยๆยืดตัวขึ้นยืนเต็มความสูง แต่สิ่งที่ชายหนุ่มกำลังทำอยู่นั้น ยิ่งตอกย้ำความหวาดหวั่นให้กับดนุดามากขึ้นไปอีก เธอเบิกตากว้าง แหงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อมองร่างสูงใหญ่ที่กำลังก้มมองลงมา แม่เจ้า ผีดิบยักษ์ มือบางรีบยกขึ้นประกบปากตัวเอง เพื่อหยุดเสียงกรีดร้องทันที ด้วยเกรงว่ามันจะสร้างความไม่พอใจให้กับ ดนุดาสลัดศีรษะแรงๆ ขับไล่ถ้อยคำต่างๆ ที่กำลังดาหน้ากันเข้ามา เพื่อจะใช้เรียกสิ่งมีชีวิตตรงหน้าเธอ เพราะแต่ละคำมันช่างน่ากลัว จนเธอเริ่มตัวสั่นไปหมดแล้ว สติ ดนุดาตะโกนบอกตัวเองในใจ ดึงสติเดี๋ยวนี้ยายกระติบน้อย แกจะโวยวายไม่ได้เชียวนะ เกิดร้องกรีดขึ้นมาแล้วคนพวกนี้จับหักคอทิ้งแน่ล่ะ สสสวัสดีค่ะ สองมือเล็กถูกยกขึ้นด้วยอาการสั่นเทา